ามว่าทำยังไงถึงกระโดดได้สูงกว่าภูเขาไฟฟูจิให้วนรอบโลกจากตะวันตกไปตะวันออกภายในหนึ่งนาทีป้าเหรอก็โลกมันก็ต้องมืดอยู่แล้วมันจะเกินสามสิบชั่วโมงได้ยังไงล่ะสวัสดีครับพบกับรายการเด็กแค้นกันอีกเช่นเคยครับรอบก่อนทำเกี่ยวกับแม่โนบิตะไปยอดวิวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับหรือว่าคนเขาเบื่อแล้วว่าเอาคลิปซ้ำมาฉายวนซ้ำๆซากๆแหมรอบนี้เราทำเกี่ยวกับ ความรู้บ้างดีกว่าเกี่ยวกับโดเรมอนเลยตัวเอกเลยแต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ความรู้นะครับเดี๋ยวไปฟังเกริ่นเรื่องก่อนครับว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าเกิดว่าเราดูการ์ตูนโดเรมอนเนี่ยเห็นได้ว่าโดเรมอนนั้นจะเอาของวิเศษต่างๆออกมาจากกระเป๋าโดเรมอนซึ่งเห็นได้ว่าของวิเศษแต่ละอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ครับขัดต่อหลักเหตุผลอีกด้วยซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ดูโดเรมอนนั้นก็แค่ดูแค่ความบันเทิงเท่านั้นครับแต่ว่าก็มีอยู่ตอนหนึ่งของโดเรมอนครับที่มีการสอดแทรกความรู้ในตอนด้วยอย่างตอนที่มีชื่อว่าทายปัญหารอบโลกเรื่องราวมีอยู่ว่าแจ้นนั้นทายปัญหากับโนบิตะและซิโนะครับซึ่งเขาตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงกระโดดได้สูงกว่าภูเขาไฟฟูจิแย่แล้วมันคืออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรกันทุกคนลองช่วยกันคิดนะครับ แต่ว่าเฉลยคำตอบมาโอ้โห งงกันไปใหญ่เลยครับคำคำตอบก็คือว่าก็แค่กระโดดเฉยๆนี่แหละเพราะว่าภูเขาไฟฟูจิกระโดดไม่ได้อยู่แล้วฉันกระโดดสูงกว่าอย่างนี้ก็โดดสิครับโอ้ยโดดเจ็บเลยแหมคำถามกวนประสาทแบบนี้ใครจะตอบได้เห็นท่าว่าจะไม่มีใครตอบได้เลยครับโนบิตะจึงมาฟ้องโดเรมอนเลยครับว่ามีเครื่องมือที่ช่วยในการตอบคำถามเก่งได้ไหมแหมมันจะไปมีของแบบนั้นได้ยังไงล่ะโนบิตะแต่ว่าถ้าตั้งคำถามมีนะอย่างนี้เลยเครื่อง Action Switch เป็นเครื่องเกมทายปัญหาในโลกอนาคตครับและยังสามารถใช้ของวิเศษในการช่วยได้ด้วยแต่ว่าถ้าตอบไม่ได้จะโดนฟ้าผ่าเอานะครับและคำถามแรกก็ออกมาแล้วนะครับคำถามมีอยู่ว่าให้แช่น้ำทะเลในจุดที่ยืนอยู่ครับแหมอะไรกันเนี่ยงงเลยทุกคนก็ช่วยกันคิดนะครับ อืมอะไรกันเนี่ย <laughs> โดนเลยช้าไปเลยเนี่ยซึ่งคำตอบก็คือว่าต้องใช้ของวิเศษอย่างนี้เลยเข็มขัดกาลเวลาช่วยนะครับใช่แล้วครับเมื่อก่อนนั้นโตเกียวหรือว่าทั้งโลกมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกครับอยู่บ่อยครั้งเลยแม้กระทั่งประเทศไทยนั้นก็เคยเป็นน้ำมาก่อน ที่โนบิตะยืนอยู่นั้นมันก็คือทะเลหมดเลยแหละครับถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลาไปที่เรายืนอยู่ณตอนนี้ก็คือทะเลเหมือนกันแหละครับซึ่งงานนี้โนบิตะไม่เอาแล้วโดนฟ้าผ่าไปเมื่อกี้แต่ว่ามันบังคับให้เล่นสิครับให้เล่นครบทั้งหมดสี่รอบถึงจะผ่านด่านได้แย่แล้วครับแบบนี้ใครจะตอบได้วะเนี่ยแต่ว่าก็มีตัวช่วยอยู่ครับโดยการให้เพื่อนในห้องคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยตอบได้ซึ่งแน่นอนว่าโนบิตะต้องให้เดคิซุงิมาช่วยอย่างแน่นอนเลยแหละครับแต่ว่าดันไปเจอกับแจนซัดได้แย่แล้วแล้วไจแอนเนี่ยมันจะตอบได้ปะวะเนี่ยซึ่งแจนเขาอยากจะเล่นนะครับจึงกดปุ่มไปแล้วและคำถามก็มีอยู่ว่าให้วนรอบโลกจากตะวันตกไปตะวันออกภายในหนึ่งนาทีแหมอะไรกันเนี่ยใครมันจะไปตอบได้กันวะเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันคิดนะครับ อืมโอ้ยนานกันไปโดนอีกแล้วคำตอบมีอยู่ว่าต้องใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้อีกแล้วครับแล้วเขาจะไปไหนกันเนี่ยเอาล่ะที่นี่เลยก็คือขั้วโลกเหนือนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าเราวิ่งรอบธงตรงจุดนี้ก็ถือว่าได้วนรอบโลกตามโจทย์แล้วละครับใช่แล้วครับถ้าเราไปที่ขั้วโลกเหนือและใช้ธงปักที่จุดกึ่งกลางของโลกอ่าจุดจุดบนหัวของโลกครับอันนี้เป็นเป็นโลกกลมๆอ่าหน้าผมเป็นโลกนะครับแล้วก็จุดตรงหัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวนรอบๆตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้วนรอบโลกแล้วละครับก็คือวนรอบธงครับไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยก็แปลว่าตรงตามโจทย์เลยครับเราสามารถวิ่งรอบรอบโลกจากตะวันออกไปตะวันตกได้อย่างสบายๆไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยคำถามที่สามครับถามว่าให้วิ่งด้วยขาด้วยความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแหมอะไรกันเนี่ยจะวิ่งด้วยขาได้ยังไงตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่ะเฮ้ออ่ะทุกคนก็ลองช่วยกันคิดนะครับ อืมว้ายโดนเฉยเลยโดเรมอนใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้อีกแล้วครับไปที่เกาะร้างแห่งหนึ่งที่นี่คือเส้นศูนย์สูตรของโลกนะโลกหมุนหนึ่งรอบจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนผิวโลกนั้นจะเคลื่อนที่ตามโลกไปด้วยถ้าใกล้เส้นศูนย์สูตรจะมีความเร็วเกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกนะก็อย่างที่โดเรมอนเขาบอกนั่นแหละครับเส้นศูนย์สูตรนั้นเป็นจุดที่โลกเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกก็อาจจะเพิ่มความเร็วเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นได้ครับเพราะว่าเราวิ่งไปพร้อมกับโลกนั่นเองแถมประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนั้นส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนครับอย่างเช่นแบบประเทศที่มีทะเลทรายอาหรับอะไรพวกนี้แหละครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์นั่นเองและคำถามสุดท้ายครับถามว่าให้เอากล้องแสงอาทิตย์ที่เตรียมไว้ให้วางตากแดดบนพื้นโลกนาน สามสิบ ชั่วโมงถ้าเกิดฟ้ามืดก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดจะบ้าเหรอก็โลกมันก็ต้องมืดอยู่แล้วมันจะเกิน สามสิบ ชั่วโมงได้ยังไงล่ะเอาทุกคนก็ลองช่วยกันคิดนะครับ แต่ทว่าอาจารย์เขาไม่เอาแล้วครับใครจะบ้าตอบคำถามเลยเดี๋ยวก็โดนฟ้าผ่าฟรีหรอกแล้วก็ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้เพื่อหนีเจ้าเครื่องนี้ครับแล้วก็ไปที่ขั้วโลกเหนือพอวิ่งกันไปกันมาแต่ว่าก็ไม่รอดครับโดนจับกุมจนได้แล้วก็ ถูกต้องนะครับใช่แล้วครับที่ถูกต้องนั้นเพราะว่าตอนนี้ขั้วโลกเหนือนั้นเป็นฤดูร้อนครับก็เลยเป็นกลางวันตลอดเวลาก็คือว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะหมุนรอบอย่างนี้ครับถ้าเกิดฤดูร้อนเนี่ยดวงอาทิตย์จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยก็ข้างบนนี้ก็จะกลายเป็นกลางวันตลอดเวลาเลยครับจะโดนแสงอาทิตย์ตลอดเวลาเลยแหมงานนี้ก็ทำให้พวกโดเรมอนโนบิตะและไจแอนท์นั้นสามารถพิชิตเกมนี้ไปได้แล้วครับทำให้ทั้งสามคนนั้นได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับใครจะคิดว่าการ์ตูนเด็กๆที่มีความบันเทิงแบบนี้เนี่ยนะจะสอดแทรกความรู้มาด้วยการ์ตูนอย่างโดเรมอนเนี่ยเป็นการ์ตูนที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับและนี่ก็คือความรู้เล็กน้อยจากเรื่องโดเรมอนครับที่หลายครอบครัวนั้นนิยมให้ดูกันครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ความไร้สาระเกินไปมันอาจจะมีความรู้แทรกเข้าไปด้วยครับผมดูไปเนี่ยก็เออมันก็จริงอย่างที่ขอวิเศษอันนั้นว่าครับว่าเอ้ยโรคนั้นมันเป็นแบบนี้จริงๆคำถามที่ถามมามันเหมือนจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้เนี่ยก็อ๋อทันทีเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นคำถามหนึ่งคำถามสองคำถามสามคำถามสี่แหมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็น่าจะเสี่ยงโดนฟ้าผ่ามากๆเลย <laughs> โอ้ยผมเนี่ยกลัวฟ้าผ่ามากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็ทีมงานเด็กแค้นต่อไปครับหลังๆนี่ลงแค่ประมาณสัปดาห์ละคลิปครับเดี๋ยวรอสัก เดี๋ยวเดือนเดือนเดือนกรกฎาคมหรือว่าสิงหาเนี่ยจะลงคลิปตามปกติครับอาจจะไม่ได้เห็นหน้าบ้างหรืออาจเห็นหน้าบ้างเออแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนแบบไม่เห็นหน้าผมเนี่ยอาจจะคิดถึงก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ